หูเชี่ยโคตรแรง เฮียแรงจัด ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Future Fight ตามสัญญาเหมือนเดิมที่บอกไว้ว่าจะ Day one มารีวิว Deadpool กับ Gwenpool ก็ patch ได้อัพเข้ามาแล้วนะครับ พร้อมกับ คือเดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะถ้าเกิดใครรีบก็ข้ามไปก็ได้ ตอนนี้นะครับมีแพ็คมาขายของเยอะมากๆ แล้วก็แพ็คนี้เรียกได้ว่าคุ้มอยู่ถ้าเกิดใครมีงบก็แนะนำให้เติมนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับยูนิฟอร์มลดราคาทุกยูนิฟอร์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมยังไม่แนะนำเพราะว่าอะไรรู้ปะครบรอบเนี่ยใกล้แล้ว ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวที่เราจำเป็นจริงๆ หรือว่าแบบตัว sup ตัว lead อะไรเงี้ย ผมแนะนำให้กัดฟันไว้ซื้อช่วงครบรอบจะดีกว่า แล้วก็มีประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็โทเค็นของ Gwenpool นะครับ เดี๋ยวจะแถมให้ มันจะมีแจก สิบ โทเค็นนะครับ มันจะเริ่มคืนนี้ สี่ทุ่มนะครับ คืนวันที่ สามสิบ สี่ทุ่มนะครับ ก็คือตอนแรกอะ่ะผมอะจะซื้อแค่ ยี่สิบ โทเค็นแล้วเอาโทเค็นฟรี แต่คือไหนก็ไหนๆแล้วนะครับ เพื่อช่องของเราผมก็เลยได้ทำการเติมไป สามสิบ โทเค็นเลยเพื่อจะเอา Gwenpool มารีวิว Day one เลย แต่ว่าลืมไปว่า กูไม่ได้มีสมุดพอที่จะขึ้น tier สาม ก็ <sighs> หวังว่าคืนนี้ผมจะได้สมุดมาพอนะครับ เพื่อที่จะรีวิวพรุ่งนี้ก็ได้สมุดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีวิว Gwenpool ทันทีเลย วันนี้ก็จะมารีวิว Deadpool ก่อนว่า Deadpool ของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง Deadpool นะครับเป็นยูนิฟอร์มอีเวนต์เป็นยูนิฟอร์มพิเศษเป็น special เทศกาลอะไรของมันก็ไม่รู้ ก็จะไม่ลดราคานะครับ มาปีละครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดคุณพลาดซื้อครั้งนี้แล้ว ก็ต้องรออีกหนึ่งปีมันจะกลับมาขายใหม่ แต่ก็จะไม่ลดเหมือนเดิม Black Friday ก็ไม่ลด คือ Black Friday ก็ไม่เอากลับมาขาย จะเอามาขาย จะเอากลับมาขายแค่ช่วงเทศกาลนะครับ ไม่ลดราคาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครรอลดราคาเนี่ยอย่าหวังเลยนะครับ ก็จะราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชร เพราะฉะนั้นสามารถดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้ว่าคุณเนี่ยอยากจะใช้เพชรของคุณเนี่ยลงทุนไปกับ Deadpool ไหม หรือว่าจะเก็บไว้รออีเวนต์ครบรอบเก็บไว้รอซื้อยูนิฟอร์มอื่นๆ คือ Deadpool ไม่เท่าไหร่ แต่คือ Gwenpool มันต้องใช้ตังค์จริง แล้วก็มีเวลาจำกัดนะครับ ก็เดี๋ยวผมพยายามจะรีวิวให้ได้เร็วที่สุดละกัน แต่ว่าใครที่ฟังภาษาอังกฤษออกช่องฝรั่งเขาคงน่าจะทำมารีวิวแล้ว ใครที่รอดูคลิปภาษาไทยเนี่ยก็ดูรอดูของผมได้ ผมจะพยายามหาสมุดเขียวมาให้ได้เร็วที่สุดนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะพยายามลงเกรฟลง Quicksilver ให้มันออกสมุดเขียวเผื่อๆได้รีวิวพรุ่งนี้เลยก็จะพยายามนะครับ เรามาดูกันดีกว่า เรามาดูกันดีกว่าว่า เอ่อ Deadpool ของเราเนี่ยยูนิฟอร์มใหม่เปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับยูนิฟอร์มชุด April Pools นะครับ จะเรียกผิดตลอดเวลาเลย ก็จะมี เพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่ม chain hit สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีนะครับ แล้วก็การันตีหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดู skill tier สอง passive tier สอง แล้วก็ skill leader ของ Deadpool กันดีกว่า คือผมชอบเรียกผิด ถ้าเกิดผมเรียกผิด ผมเรียกว่า Gwenpool ก็คือผมหมายถึง Deadpool นะ เพราะชุดแม่งงง โอเคไหม skill passive tier สองนะครับ ก็จะให้กับตัวเอง apply to self นะครับ การันตี crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม skill damage bonus damage นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหมือนเดิมไหม activation rate นะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะ heal สี่เปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด ก็คือหมายความว่าเลือดมันจะ heal เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตอนไม่ติดยูนิฟอร์มเนี่ย มันจะ heal เท่าไหร่นะครับ อ่า heal สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เป็น passive ของ Deadpool ที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าที่ได้มาน่าจะเป็นไอ้พวกการันตีหลบหลีกอะไรพวกนี้ เอ้ย จะเป็นนึงนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตอนไม่ไม่ติดอยู่เนี่ย skill มีไหม อ๋อ มันได้ skill damage bonus damage เพิ่มมา แต่ว่าการันตี crit rate เนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิม อ่ะ โอเค ก็ เรามาต่อกันที่ skill passive tier หนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดเป็นตัว tier หนึ่งอ่ะ ผมก็จะเรียก passive tier หนึ่ง passive tier สองเว้ย แต่คือด้วยความที่ Deadpool เป็นเอ่อตัว native tier สองแล้วไง ผมก็เรียกอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าใจตรงกันเนาะว่ามันคือ passive กับ passive ธรรมดา มันคือ passive tier สองแล้วก็ passive tier หนึ่งเห็นไหม passive tier สองมันจะมีกรอบอยู่ เออ passive tier หนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ ก็ passive tier หนึ่งนะครับ จะได้เป็น activation rate นะครับ เมื่อเลือด ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มเลือดให้ตัวเอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะครับ ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดเลือดเราน้อยต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันก็จะเด้งเลือดกลับมา skill leader นะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ skill leader ของเอ่อ Deadpool นะครับ ก็จะให้กับทุกคนนะครับ เพิ่มโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าเป็น lead ในการลงบอส regen อะไรเงี้ยดีมาก คือใครจะมาทำเป็น lead เนี่ยก็ถือว่าดีอยู่ เพิ่ม lead เพิ่มป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม ความเร็วทุกอย่าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างเช่นความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ก็มีประโยชน์ในการวิ่งเก็บพวกเกียร์หลอมอะไรเงี้ย ความเร็วโจมตีมันก็จะ skill จบเร็วอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ที่ดีมากๆเลยก็คือ อันนี้ให้ buff ให้ Gwenpool นะครับ เอ่อ เพิ่ม damage ต่อบอส type หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ damage ต่อบอส type เนี่ยก็จะประมาณเหมือนเป็น skill passive ของซิปนะครับ จาก passive ยูนิฟอร์มเนาะ skill sup ของซิปนะครับ ก็จะเป็นให้กับทุกคนนะครับ ตีบอสแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพิ่ม damage ต่อบอส type บอส type ก็พวกบอส บอสอะไรเงี้ย บอส ultimate บอส legend หรือว่า dispatch ก็จะเป็น last boss ตัวสุดท้ายใช่ไหม เอ บี เอ็กซ์ ก็ใช่นะครับ อันนี้ของซิปเนี่ยเพิ่มให้ทุกคน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าของ Deadpool นะครับ จะเพิ่มให้ Gwenpool ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ปรับใหม่นะครับ เป็น skill passive เนาะ คือจากที่ลองอ่านมาผมมองว่า skill Deadpool เนี่ยดูจะไป พี วี พี มากเลย แต่ว่า คลิปนี้นะครับ เราจะเอามาลองเล่นกันใน พี วี อี นั่นก็คือ World Boss World Boss Legend กันก่อนว่าเอ่อ Deadpool ของเราเนี่ยสามารถจะลงบอสได้ไหม เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเล่น พี วี พี หรือว่าไม่ได้จะคิดจะไปจริงจัง พี วี พี แม้ว่า พี วี พี Player หรือว่าอันดับ top top เนี่ยเขาก็ต้องมาเล่นลงบอสมาเล่น พี วี อี เพื่อหาของนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด พี วี พี มันดูโดดเด่นเนี่ย แล้วผมไปลองหลังไมค์เนี่ยว่ามันโหดไหมผมจะมารีวิวมาอัปเดตอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้เราจะโฟกัสกันที่การลงบอส ลงบอส Legend PVE ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูของแล้วก็เราจะไปสอนวน skill กัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นกันใน World Boss Ultimate นะครับ Grave Proxima Now Ultron แล้วก็ Mephisto กันครับ แต่อาจจะลงไม่ครบถ้าผมขี้เกียจนะ ก็เรามาดูของที่ผมใส่กันว่าผมใส่อะไรกันบ้างนะครับ ก็ของ Deadpool นะครับ อูรูก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มี Odin Blessing เลยนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปอูรู Odin Blessing เนาะว่าทุกตัวที่เราจะไปลง PVE หรือว่า PVP ตัวที่เราจะมาเล่นตัวไหนก็ตามเนี่ยควรจะมีโจมตีอย่างน้อย สอง ช่องนะครับ อันแรกจะเป็น ห้า ดาวเนาะเพราะว่าผมไม่มี สี่ ดาวเออเดี๋ยวมันก็หาได้นี่หว่าแต่ว่าดูอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันขี้เกียจนะครับ ก็ skill นะครับอัพเต็มหมดนะ type เป็น rank สามเองนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีกล่องนะครับ หินเป็นเซตหิน Power of Angry Hulk หรือว่าความโกรธ Hulk นะครับ ใช้เซตอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ stat ที่ขาดเนาะก็จะเป็น Overdrive Hawkeye หรือว่า Power of Angry Hulk ก็ได้ที่เป็นเซตหินโจมตีนะครับ Artifact ไม่มีนะครับเอ่อ Custom Gear นะครับ Custom Gear เป็นเกียร์ One Time สองร้อยโง่ๆ Recovery Rate เอ่อป้องกันใยแมงมุม คือเรียกได้ว่าเป็น One Time สองร้อย ธรรมดาแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดใช้งานดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเป็นเกียร์แดงในคลิปหน้าแล้วกัน ยูนิฟอร์มเป็นระดับ rare นะครับ เพราะว่าผมไม่มีชิปอัพยูนิฟอร์มนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าขนนกหมดนะครับ ก็อย่าให้ดูก่อนมันเป็น Quasar Cap Marvel แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น She-Hulk อีก สอง ตัวผมไม่แน่ใจมันหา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 ดูได้แล้วกันเขาคงโพสต์ไว้แล้วว่ามี option ยูนิฟอร์มอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันใน World Boss World Boss Legend กันว่า Deadpool เนี่ยจะ perform กันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูวิธีการ combo skill ของ Deadpool กันก่อนนะครับ โอ Deadpool นะครับ จากที่ผมลองเล่นมานะก็จะเป็น skill สามนะครับ ตัด skill ห้าให้มันโยนถุงปุ๊บ โยนถุงแล้วก็ skill สี่ลงนะครับ เรียกได้ว่า damage ตอนที่ skill หนึ่งถึงห้าเนี่ยอาจจะยังไม่แรงมาก มันจะมาแรงตอนระเบิดอันสุดท้ายเห็นปะเห็นปะก็ skill สามตัดเอา buff พอนะครับ แล้วก็ skill ห้าอีกทีนะครับ โยนถุงแล้วก็ skill สี่นะครับ ตอนที่มี skill tier สามเนี่ยก็เล่นเหมือนกันนะครับ แค่จะเพิ่ม skill tier สามเข้ามาอาจจะ one time ลั่นง่ายนิดนึงต้องตัดดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกียร์ม่วงเนี่ยไม่ใช่ option ที่แย่เลย เกียร์ม่วงนี่ก็อาจจะเล่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครคุม one time ดีๆเนี่ยเกียร์แดงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับในบอล Legend อย่างที่เคยทำคลิปเล่าไปเนาะเรามาดูกันว่า combo tier สามกดยังไง ก็จะเป็น สาม ห้า โยนถุง สี่ แล้วก็ skill tier สามเลยนะครับ สี่ คือตัดได้ทันทีเลยนะครับ skill tier สามถ้าเกิด one time ติดดีๆเนี่ยจะเป็น skill ที่แรงมากๆ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับกันใน World Boss World Boss Legend กันว่าจะเก่งมากน้อยขนาดไหนเทียบกับ tier สามสมัยนี้น่าปั้นน่าลงทุนกันไหมนะครับ ไปดูกันเลย อ่าโอเคเรามาเริ่มกันที่ Corvus Glaive ชั้น เก้าสิบเก้า กันนะครับ ก็เป็น lead Deadpool นะครับ แล้วก็เป็น sup สองตัว Deadpool lead ตัวเองเนาะ อย่างที่บอกนะครับบอส Ultimate ไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่จะมาวัดความเก่งของตัวละครอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเรามีบอส Legend นะครับ เรามีดาวฟ้านู่นนั่นสมัยนี้ตัวอะไรก็ลงบอส Ultimate ได้นะครับ เหมือนเอามาลงให้ดูเฉยๆแล้วกันอย่างที่บอกไปในคลิปรีวิวหลายๆตัวละครนะครับ มันลงได้สบายๆอยู่แล้วตัว tier สองตัวอะไรธรรมดาก็ลงได้นะ ก็ลดพลังป้องกันสำคัญไหมในบอส Ultimate คือมันสำคัญแหละ แต่คือเรามีดาวฟ้าแล้วตัวที่ไม่มีลดพลังป้องกันมันก็ลงได้บอส Ultimate อะนะ ก็เรียกได้ว่า damage ก็โอเคนะครับ เป็นพื้นฐานตัว tier สามทั่วไป คือมันแทบจะเห็นความต่างหรือความไม่เก่งเก่งอะไรไม่ได้มากมาย เพราะว่าคือผมเอาแบบด็อกออกลงเนี่ยมันก็เร็วประมาณเนี้ย คือแบบ คือมันก็จบเร็ว คือมันก็จบภายใน สามสิบ วิ จบภายในไม่เกิน ไม่เกิน ไม่เกินแบบไม่ต่ำกว่าแบบ สาม นาทีเขาเรียกอะไรวะ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที เออ ประมาณนั้นแหละ เราไปดูกันในบอส Legend กันเลย อ่า โอเค เรามาต่อกันที่บอส Knull นะครับ ก็จะเป็น Deadpool lead ตัวเอง แล้วก็ เอ่อ Thanos เอามาเอาโบนัสนะครับ โบนัสทีมเนาะ แล้วก็เป็น Taskmaster Support นะครับ เรามาดูกันว่า Deadpool เนี่ยจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะบอกตรงๆว่า one time ของ Deadpool เนี่ยมันลั่นง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นต้องกะดีๆนะครับ ตอนมี skill tier สามเนี่ยก็มีโอกาสลั่นสูงมากก็จะเป็น สาม โอ้อ่ะอ่ะอ่ะดู damage ไปก่อน มันแรงมาก มันแรงมาก เห็นป่ะ มันแรงมาก คือตอนมี skill tier สามมันจะแรงมากนะ เดี๋ยวขอรี recap combo ให้ทีก็จะเป็น สาม ห้า โยนถุง สี่ ตัดได้ทันที แล้วก็เป็น skill tier สามเลยนะครับ skill tier สามถ้าเกิด one time ติดดีๆ แล้วก็ skill ไม่ลั่นก่อนเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แรงระเบิด ระเบิดแบบ โอ้โห แรงสุดๆเลย คือ skill หนึ่งถึงห้าเนี่ยถามว่าแรงไหมถามก็เรียกได้ว่าแรงแต่ไม่แรงมาก ก็ไม่ถึงขั้น Falcon ที่แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นที่แบบเทียบกับ skill tier สามแต่ skill หนึ่งถึงห้าเนี่ยมันจะมาแรงตอนระเบิดตอนสุดท้าย แต่คือ skill tier สามนี่คือของจริงมากๆ คือตอนมี skill tier สามนี่คือแบบเลือดหายไปหลายหลอดมากๆ เรียกได้ว่าสุดตีนจริงๆสำหรับ Deadpool skill tier สามที่ปรับมาใหม่ในครั้งนี้ แต่ผมบอกเลยนะว่า Knull เนี่ยหลังจากมันลุกจากเก้าอี้เนี่ยคือหายนะของจริงสำหรับ Deadpool damage หายไปเยอะมาก คือด้วยความที่ Deadpool ไม่รู้ skill มันเป็นอะไรของมัน คือแบบ targeting มันไม่ไม่ คือแบบ targeting มันไม่ค่อยดีหรืออะไรไม่รู้อะแต่แบบพอบอสมันขยับแล้ว skill มันจะ damage หายเยอะ อารมณ์เหมือน Moonstone ที่แบบเวลาบอสเดินไปเดินมาแล้ว Moonstone damage มันจะเบาลงอะอืม ไม่ได้เบาลงหรอก คือเหมือนมันจะตีไม่โดนอะไม่ใช่ตีหลบหลีก แต่มันจะตีไม่โดน ไม่รู้จะอธิบายยังไง อันนี้คือพลาดอย่างแรง คือผมกัก skill tier สามไว้ไม่ยอมใช้ จะใช้ skill หนึ่งถึงห้าว่าจะจบให้มันถึง ยี่สิบสอง หลอด แต่กลายเป็นว่าบอสนะครับ มัน guard break skill เรานะ คือ guard break เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากสำหรับ Deadpool ก็คือโดนตัดโดนขัดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเกียร์ชมพูหลอมเนี่ยเป็นอะไรที่ เอามาใช้กับ Deadpool ได้แต่ต้องหลอมนะถ้าไม่หลอมเนี่ยจะไม่ต่างจากการเบรก one time ธรรมดาหรือจริงๆการเบรก one time ธรรมดาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้เป็นชมพูจริงๆผมแนะนำให้เป็นชมพูหลอมมากกว่าโอเคเรามาถึงยี่สิบสองหลอดแล้วเรามาดูกันว่า Deadpool เนี่ยจะจบได้เร็วมากไหมผมบอกเลยว่าคือสามสิบหลอดแรกมันจะดูเร็วมากเลยแต่แบบสามสิบหลอดหลังมันจะดูช้าช้ากว่าสามสิบหลอดแรก อืมอันนี้ย้ำนะครับเป็น one time สองร้อยธรรมดานะถ้าเกิดเป็นเกียร์แดงหรือเกียร์ชมพูหลอมนะครับหรือเป็นเกียร์แดงหลอมเนี่ยจะไวกว่านี้แน่นอนอันนี้คือ skill tier สามผมกดพลาดมากๆนะครับ damage หายไปเยอะเลย ก็ นะ ต้องเล็งดีๆเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เล่นยากกะยากพอสมควรผมว่ายากกว่าฟาลคอนอีกยากกว่าฟาลคอนเยอะมากฟาลคอนมันยังจะดูง่ายกว่านี้นะ อืมอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของ Deadpool ที่ผม เจอมาระหว่างเล่น Deadpool คือผมเล่นไปหลายรอบมากเดี๋ยวมาสรุปให้ทีเดียวหลักตอนจบคลิปนะครับอันนี้คือเอามาดู gameplay ไปก่อนว่า damage ของมันเป็นยังไงบ้างเรียกได้ว่า damage คือของมันเนี่ยดีเลยนะผมว่าดีเลยนะ ก็ skill tier สามนะครับ แรงนะครับแรงมากเลยนะแรงมาก แต่อันนี้ยังอาจจะยังไม่แรงเท่าที่ควรก็ ต้องกะดีๆจริงๆอะผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะเราดูต่อไปแล้วกันอะ บอสเนาลงมาแล้วนะครับเรียกได้ว่ากินเวลาไปพอสมควร อันนี้ก็มาดูว่า combo หนึ่งเนี่ยจะจบถึงเจ็ดหลอดไหม อันนี้คือ one time ลั่นสวยอยู่นะครับก็ถึงเจ็ดหลอดนะครับเรามาดูว่าเราจะจบได้ภายใน combo เดียวกันไหม เรียกได้ว่า ยับอยู่ตานี้คือแบบคือไม่ใช่ perfect run แน่นอนคือไม่ใช่ตาที่ผมเล่นได้ดีที่สุดแน่นอนแต่ว่าเป็นตาที่ผมรู้สึกว่าเอามาลงดีกว่าเพราะว่าผมเลือกตานี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือได้เห็น damage ที่แบบขั้นสุดของ Deadpool ว่ามันสามารถทำได้ขนาดไหนอันนี้คือ one time run อันนี้คือ one time run แล้วก็สองเลยคือได้เห็นข้อผิดพลาดที่เราจะสามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างการเล่น Deadpool นั่นก็คือหนึ่งกะ one time ลั่นบ้างแหละนู่นนี่นั่นแบบ skill ออกช้าบ้างแหละโดน guard break บ้างแหละคือมันได้เห็นทั้งข้อดีข้อเสียของ Deadpool ภายในตาเดียวผมเลยลองเอามาเรามาดูกันในเมฟิสโตกับอัลตอนกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะเราไปดูกันเลย โอเคทุกคนมาเรามาลงเมฟิสโตกันดีกว่าเมฟิสโตผมใช้เป็น lead ตัวเองสำหรับ Deadpool นะครับแล้วก็จะเป็น sup สองตัวเนาะ มาเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอีกบ้างสำหรับเมฟิสโตนะครับ ก็เรียกได้ว่า ด่านเมฟิสโตเนี่ยเราเราจะได้เห็นความสามารถอีกความสามารถหนึ่งของ Deadpool นั่นคือความอึดที่เรียกได้ว่ายืนรับตีนกับบอสได้นานๆเหมือนแบ็กดอปเหมือนเอมมาฟอสเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งในตัวที่ <laughs> เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่เราเวลาเราลงบอสเนี่ยเราไม่ต้องกังวลถึง การเอาตัวรอดของบอสเท่าไหร่เรียกได้ว่าสอง combo นะครับ combo ธรรมดา combo skill tier สามเนี่ยทำลาย phase หินของเมฟิสโตหลังจากด่านสิบสี่ได้แล้วเรียกได้ว่าเอาเรื่องพอสมควรนะครับ skill ธรรมดาเนี่ย ก็ หายไปเจ็ดหลอดเลยนะหู เกือบแปดหลอดเรียกได้ว่าเยอะพอสมควรนะครับเรามาดู skill tier สามกันดีกว่าว่าจะขนาดไหน หู เชี่ยโคตรแรง เกือบจบได้ เกือบจบได้ แม่ง พี่เวทกู แรงจัดๆ ด้วยความที่มันชนะทางสายด้วยแหละ แล้วก็ เออ มันอึดนะครับ มันยืนรับตีนได้ เมฟิสโต มันเห็นปะดูดิ มันคือมันคือมันเห็นปะนี่ขนาด คือแบบบางตัวโดนขนาดนี้ตายแล้วเนี่ย ไอตัวหัวหัวไฟไฟขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย คือมันตายแล้วเนี่ย เรียกว่าเรียกได้ว่า Deadpool เนี่ยมี skill heal ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีป้องกันจาก lead ตัวเองด้วยนะครับ ก็เราไม่ต้องมากังวลเรื่องของ survivability ของ Deadpool เท่าไหร่ จะติดเรียก Gwenpool ตลอดเวลาเลย อ่า combo หนึ่งเนี่ยเรียกเรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับเมฟิสโตดัดสิบสี่เนาะ มันชนะทางสาย อันนี้คือปัจจัยหลักเลย แต่ว่า rank นะครับ recap ให้ที rank ผม rank สามนะ ถ้าเกิดเป็น rank หกเนี่ยผมว่าเร็วกว่านี้แน่นอน อ่า อันนี้ก็จะเป็น skill tier สามนะครับ ก็จบมาถึงหกหลอดนะ อันนี้คือมันตัด cutscene ก่อน มาดูว่าจะจบทันไหม อันนี้ก็ต้องเป็นวิ่งเก็บนะครับ skill เอ่อ movement speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Deadpool เรียกได้ว่าเฉยๆนะครับ กลางๆ ไม่ได้แย่มาก ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับช้าเลยทีเดียว เรียกได้ว่าโอเคนะครับ ก็ skill tier สามจบได้ตามปกตินะครับ เราไปดูอัลตรอนกันแล้วก็เข้าสู่สรุปเลย แต่เดี๋ยวไปดูอัลตรอนก่อนว่าอัลตรอนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อัลตรอนเนี่ยผมลองเล่นมาประมาณ สิบ กว่ารอบ เรียกได้ว่าเป็นงานยากสำหรับ Deadpool อยู่เพราะว่าด้วยความที่อัลตรอนเนี่ยมันเออเป็นบอสที่ดูจะลงยากกว่านาเมฟิสโตใช่ไหมด้วยความที่เป็น one time สองร้อยเนี่ยอาจจะลงยากนิดนึง แต่เรียกได้ว่ามันก็ยังพอลงได้อยู่ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดใส่เป็นเกียร์ ซี ที พี สีแดงหรือว่าชมพูหลอมเนี่ยจะลงง่ายกว่านี้ ก็มาดูกันว่าอัลตรอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เรียกได้ว่า skill tier สามก็ยังดูแรงดูดีเหมือนเดิมนะ เทียบกับในเมฟิสโตหรือเนานะครับ แต่ว่า one time สองร้อยเนาะถ้าเกิดเป็นเกียร์แดงเนี่ยจะสุดกว่านี้เยอะมากนะครับ stack chain hit นู่นนี่นั่น หรือเป็นเกียร์ชมพูหลอมเอา option strike มานะครับ เรียกได้ว่ามันลงได้นะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่บอสอัลตรอนเนี่ยเป็นบอสที่น่ารำคาญพอสมควร มีออปติมง optimize skill อะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญมาก ผมไม่ค่อยลงบอสอัลตรอนนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะมีเล่นพลาดบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยในจุดนี้ด้วยนะครับ เอ่อ ก็เดี๋ยวดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปว่าจะลงเป็นยังไง ตอนมี skill tier สามก็แรงมากๆนะครับ เป็นเรื่องปกติ คือ skill tier สาม สอง combo เนี่ยหายไปหลายหลอดมากๆเลยนะครับ skill ธรรมดาเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยแรงมากนะครับ ในอัลตรอนนะ เพราะว่าบอสมันก็ลงยากกว่าอะไรเงี้ยก็นะ มาถึงแปดหลอดแล้วนะครับ ก็อัลตรอนนะครับ มันบังคับ Optimize นะ ก็แย่เลย อดไม่ทันเราจบไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะจบทันนะ มาคารี่อะไรเงี้ยจบทัน ผมไม่แน่ใจว่ามาคารี่ด่านสามด่านห้านี่จบทันไหม แต่ด่านหนึ่งด่านสองจบทัน มาคารี่ก็คงน่าจะจบทันแหละมั้ง ย้ำนะครับ one time สองร้อย Odin Blessing ไม่ได้ใส่นะครับ ยูนิฟอร์มยังอัพไม่เต็มนะ ได้ขนาดนี้ผมถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยทีเดียวในยุคนี้นะครับ ยุคนี้สมัยนี้เรียกว่าเป็นตัวที่โหดเอาเรื่องเลยทีเดียว ลงได้ขนาดนี้นะ ทั้งบอสรวมๆเลยนะ ทั้งอัลตรอนเมฟิสโต นาวคาวสเกรฟอะไรพวกเนี้ย ก็มาถึงเจ็ดหลอดนะครับ อ้าว อะไรเนี่ยมึง คือแบบ คือถ้าเกิดเมื่อกี้ปล่อยนะครับ หายไปเยอะมาก บอสแม่ง optimize เฉยเลย อะไรของมึงวะ คือเมื่อกี้คือเกือบจะจบได้แล้วอ่ะ บอสแม่งตัด Optimize เฉยเลย เออเซ็ง โอ้ย หัวร้อนแล้วเนี่ย ก็ skill Movement Speed เนี่ยเรียกได้ว่ากำลังโอเคนะครับ วิ่งหนีทันแน่นอน อันนี้ก็ ท่าปาดมาล็อกอีกแล้ว กูรำคาญมึงจริงๆเลย โอ้ยเชี่ยเกือบไม่รอด อ่ะโอเค เรามา skill ต่อกันดีกว่า อ่าฮะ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  โอเค โอเค ต้องรอมี skill tier สามนะ มึง Optimize อีกแล้วเหรอ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไร อะไรของมึงวะเนี่ย อ้าว ชิบหายตาย โอ้ กูไม่เล่นแล้ว กูเอา wave จบแล้ว โอ้ย แม่ง นั่นแหละ มันลงได้นะ แต่ว่าผมเล่นโง่เอง ขอโทษทุกคนด้วย พอเห็น damage คร่าวๆได้อยู่ มา wave ปิดงานทีพี่ เอามึง Optimize อีกแล้ว โอเคนะครับผม เรามาสรุป Deadpool ในชุด Gwenpool ยูนิฟอร์ม อีเวนต์เทศกาลกันว่าน่าซื้อไหม โอเคนะ เรามาเริ่มกันที่ข้อเสียกันก่อน โอเคนะครับ ข้อเสียของยูนิฟอร์มนี้นะครับ เลยคือหนึ่งนะครับ เล่น one time ยากนะครับ เรียกได้ว่าตัด one time เนี่ยมีโอกาสลั่นค่อนข้างสูงนะครับ แต่มันถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ไม่กับไม่ใช่กับแบบ เหมือนโอดินเหมือนหมอเหมือนคิงโก้อะไรเงี้ยหรือเหมือนเมฟิสโตที่จะต้องเล่นเกียร์ธาตุเกียร์ม่วงนะครับ เล่นได้นะครับ แต่มันเล่นยาก ถ้าเกิดกดดีๆเนี่ยจะเรียกได้ว่าแรงเอาเรื่องเลย อันนี้คือข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อเสียข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือ มันโดนกัดเบรกบ่อย อ่า เพราะฉะนั้นเกียร์ชมพูหลอมเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์ หรือว่าเกียร์ม่วง เกียร์แดงหลอม เพราะแดงหลอมจะได้ป้องกันการเบรกใช่ไหมเกียร์ชมพูป้องกันการเบรกมีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดไม่หลอมมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ ข้อเสียหลักๆก็จะมีสองข้อนะครับ ใช่ไหมสองข้อเนาะ อ่ะ เรามาดูข้อดีกันบ้าง ข้อดีนะครับหนึ่งเลยคือ damage เรียกได้ว่าแรงเอาเรื่องพอสมควรนะครับ แต่ว่าจะมาแรงมากๆเลยเนี่ยตอน skill tier สามนะครับ ข้อข้อดีข้อที่สองนะครับ คือมันอึดมากๆ คือเรียกได้ว่ายืนชนกับบอส ยืนรับตีนบอสได้สบายๆนะครับ เนื่องจากมันมี passive skill heal มี heal เยอะ มีป้องกันจาก lead มี lead ให้ตัวเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องการเอาตัวรอดในการลงบอสอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับ คือ มันเป็น lead ให้ตัวเองได้ อ่า เป็น lead ให้ตัวเองและเป็น lead ให้กับทุกคนในทีมได้นะครับ คือจริงๆมาซื้อชุดเนี้ยมาเป็น lead ในบอส Legend ก็คุ้มแล้ว คือแบบคุณมี Deadpool tier สามแต่คุณใส่ชุดเก่า แล้วพอแบบคุณหา lead มาลงบอส Legend ใช่ปะ แต่คุณไม่รู้จะปั้น lead ตัวอะไร หรือแบบคุณไม่มีงบไปปั้นเครเซนอะไรเงี้ย คุณซื้อยู Deadpool เนี่ยมันก็กลายเป็น lead ให้คุณได้แล้ว คุณจะเป็น lead แบบ lead ให้ฮอคอาย lead ให้ฟาลคอน lead ให้ตัวอะไรก็ได้มันให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่สี่นะครับ คือเป็น sup ให้เกวนพูเนี่ยเพิ่มทั้ง lead เพิ่มทั้งตีบอสแรงขึ้นนะครับ ข้อดีก็จะมีสี่ข้อนะครับอ่าข้อดีก็จะมีสี่ข้อนะ พูดถึงข้อดีข้อเสียกันไปแล้ว เรามาสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าอ่ะสรุปแล้วน่าซื้อไหม ผมบอกเลยนะว่าน่าซื้อครับ น่าซื้อ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ มัน rework มาได้ค่อนข้างที่จะเก่ง เอาเรื่องพอสมควร อาจจะไม่เท่ากับ Mercury หรือว่า Hawkeye อาจจะยังดูนำนำกว่านิดนึง คือผมยังไม่ได้ลอง test กับ Hawkeye ไง ถ้าเกิดใครอยากเห็นผมเอามา test กับ Hawkeye นะครับ ใส่เกียร์แดงเหมือนกันนะครับ ก็ขอคลิปนี้ประมาณ ห้าสิบ ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามา test กับ Hawkeye ใส่เกียร์แดงคู่กันนะครับ ถ้าถึง ห้าสิบ ไลค์เดี๋ยวผมจะมา test กับ Hawkeye ให้ดู อืมว่ามันเก่งต่างกันมากน้อยขนาดไหน เพราะ Hawkeye ผมก็จะมี เอ่อของพอๆกันนะครับ Hawkeye กับ Deadpool เนาะ อ่ะ สรุป <laughs> มากลับมาต่อกลับมาต่อ ผมมองว่าน่าซื้อนะครับ แค่เป็น lead ได้มันก็น่าซื้อแล้วว่าเนื้อปะ damage เรียกได้ว่าดีพอสมควรนะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครมี Deadpool tier สามอยู่แล้วนะครับแล้วยังใส่ยูนิฟอร์มเก่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยูคริสต์มาสยูมาเฟียหรือว่าไม่มียูนิฟอร์มเลยเนี่ย ยิ่งน่าซื้อเข้าไปอีก ย้ำนะครับ ยูนี้มาขายแค่ปีละครั้ง คุณพลาดคืออด แล้วมันจะไม่มีลดราคาอะไรทั้งนั้น คุณไม่ต้องมารอลดราคา มันไม่มีลดราคาอะไรทั้งนั้น เอ่อ ได้ใช้งานอย่างแน่นอน เรียกได้ว่า damage เอาเรื่อง lead ได้ lead ดี มี sup เล่น one time ได้นะครับ เป็น damage หลักของทีมได้ ส่วนตัวผมให้น่าซื้อสรุปให้อีกทีหนึ่ง <laughs> น่าซื้อน่าซื้อ ก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่ top ที่สุด แต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เรียกได้ว่า meta อาจจะไม่ใช่แบบ meta อะไรขนาดนั้น อาจจะคือแบบ ไม่รู้ว่ากูไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอ่ะ คือแบบ above average คือแบบสูงกว่าแบบตัวอื่นๆอะไรเงี้ย ก็มันคือมันคือมันคือมันก็ดีกว่าพวกแบบ Bucky ดีกว่า Quicksilver เก่งกว่า Spider-Man แน่นอน เก่งกว่า Silk ผมว่าเก่งกว่า Silk เก่งกว่า Kate Bishop อะไรเงี้ย อาจจะประมาณพอๆกับ Hawkeye อะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดใครนะครับ มีเพชร มีงบ หรือว่ามี Deadpool tier สอง tier สามอะไรเงี้ยนะครับ แล้วอยากหา lead หรือว่าหาตัว damage หาตัวที่เป็น lead ให้ตัวเองได้เป็น lead ให้ตัวเอง หรือว่าเป็น lead ให้เพื่อนร่วมทีมได้เนี่ย ก็แนะนำให้ซื้อแล้วกัน ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็คลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิว Gwenpool เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้เห็น หรือว่าอยากดูคลิปแนวไหนก็เชิญคอมเมนต์มาได้ว่าอยากเห็นรีวิว Hawkeye กับ Gwenpool Hawkeye กับ Deadpool หรือว่าจัดอันดับสายเขียวอะไรไม่รู้ว่าแล้วแต่ที่พวกมึงอยากดูอะก็คอมเมนต์มาได้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าเกิดถึง หนึ่งพัน sub ก็จะไปเป็น Star Creator แล้วนะ เออเอาเพชรมาแจกพวก Subscriber นะครับ ก็อย่าลืมนะ ห้าสิบ ไลค์เดี๋ยวจะเอามา test กับ Hawkeye ให้ดูสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ กดติดตามด้วยนะ คนไม่กดติดตามเยอะมาก เสียใจ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย